สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องสวนธนาพาเพลิน วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่าน มาดูวิธีการปลูกแตงโมยังไงให้สวยงามนะครับ ตามผมไปดูกันเลยครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเรานะครับ
ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องเหลาไม้ไผ่นะครับ หรือไม้อะไรก็ได้นะครับ ให้มีลักษณะคล้ายๆกับกรวยของถาดเพาะนะครับ คล้ายๆกับหลุมเพาะเอาให้พอดีกันเลยนะครับ หรือจะโตกว่านิดหน่อยก็ได้ แล้วเราก็จะนำมานะครับเสียบลงไปในหลุมแบบนี้นะครับ เอาไว้ใช้สำหรับเวลาที่เราปลูกนะครับ เราจะหย่อนในตัวของต้นกล้าลงไปในหลุมนี้ให้พอดีนะครับ แบบนี้แหละครับ แทงให้ลึกกว่าถาดเพาะเรานิดหน่อยนะครับ คุณผู้ชม หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเริ่มทำการปลูกนะครับ วิธีปลูกเราก็จะใช้ไม้นะครับ เล็กๆแหย่ตรงก้นถาดเพาะนะครับ แล้วก็นำต้นกล้าหย่อนลงไปในหลุมแบบนี้นะครับ วิธีถือก็ถือข้างๆแบบนี้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับ ใช้ไม้เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ดึงออกมาประคองต้นกล้า แล้วก็หย่อนลงไปในหลุมครับ เราต้องใช้ดินกบนิดหน่อยนะครับ คุณผู้ชมเพื่อป้องกันการคายน้ำนะครับ หรือป้องกันวัสดุที่เรานำมาเพาะเนี่ยมันแห้งนะครับ ป้องกันต้นกล้าแห้งทำให้ต้นกล้าเราอาจจะตายได้นะครับ ในระหว่างที่เราทำการปลูกนะครับ เราก็จะทำการให้น้ำไปด้วยนะครับ คุณผู้ชม ดินจะต้องมีความเปียกมีความชื้นนะครับ จะสังเกตได้ว่าจะมีสายเทปน้ำหยดนะครับ ขนานไปกับในส่วนของต้นกล้าที่เราปลูกนะครับ เราจะป้องกันการไม่ให้ต้นกล้าเหี่ยวเนี่ย เรามีวิธีอยู่ก็คือเราจะไปยกถาดต้นกล้าออกก่อนทำการปลูก1วันนะครับ แล้วก็ให้น้ำตามปกติ เวลาที่เราจะนำมาปลูกนะครับ เราก็จะต้องมีการให้น้ำก่อนนะครับ เวลาที่เราปลูกไปไม่ต้องกลัวนะครับ คุณผู้ชม ถ้าเห็นต้นกล้าเหี่ยวๆนะครับ เดี๋ยวเช้ามาวันใหม่เขาก็จะตั้งตัวของเขาได้เอง เวลาที่เราใช้ในการปลูกนะครับ ที่สวนจะใช้ช่วงเวลาเย็นๆนะครับ คุณผู้ชม เวลาปลูกเนี่ยเขาจะมีโอกาสรอดมากกว่านะครับ ถ้าปลูกช่วงเช้าวันไหนที่มีแดดจัดๆเนี่ยโอกาสเสี่ยงที่ ต้นกล้าแตงโมจะเหี่ยวจะไหม้เนี่ยก็มีโอกาสสูงนะครับ แต่ถ้าเราทำแปลงใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องอาศัยแรงงานคน จำนวนมากนะครับ แล้วก็น้ำที่ให้เนี่ยก็ต้องให้อย่างเพียงพอด้วยนะครับ ต้นกล้าเราถึงจะรอด หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเราใช้ต้นกล้าที่ ใบจริงเขายังไม่โตมากนะครับ คุณผู้ชม ก็จะช่วยลดการเหี่ยวเฉาของ ต้นกล้าลงไปได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ในช่วง 3 วันแรกนะครับ เป็นช่วงที่สำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับ ผมจะให้น้ำเช้าเย็นเลยนะครับ ครั้งละครึ่งชั่วโมง จะไม่ปล่อยให้ดินแห้งเลยนะครับ จะทำให้ต้นกล้าเราเนี่ย มีโอกาสที่จะรอดมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ คุณผู้ชม
หลังจากที่เราปลูกไป3วันนะครับ ต้นก็จะเริ่มตั้งตัวได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ จากที่เหี่ยวๆก็เริ่มฟื้น แต่ว่าการเจริญเติบโตก็ อาจจะชะงักไปวัน2วัน อันนี้ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจนะครับ คุณผู้ชม ปลูกวันแรกนี่เหี่ยวเชียวนะครับ ไม่ตายนะครับ อย่างเลวร้ายก็ประมาณนี้นะครับ อาจจะมีใบกรอบบ้างนิดหน่อย แต่ว่า ใบใหม่ใบที่2ที่3ที่4ออกมาเนี่ยก็ สวยงามเหมือนเดิมนะครับ จะให้ดีนะครับ คือใบแรกอย่าเพิ่งให้โตให้บานนะครับ ต้นกล้าได้ประมาณนี้คือเอาปลูกเลยนะครับ อันนี้จะไม่มีอาการเหี่ยว แล้วปลูกให้ปลูกตอนเย็นๆนะครับ ช่วง สักบ่าย 3บ่าย 4โมงแดดเริ่มอ่อนเนี่ยปลูกได้นะครับ เขาจะมีโอกาสที่จะฟื้นตัวเร็วมากกว่าการปลูกตอนเช้านะครับ เพราะว่า ปลูกตอนเช้าเนี่ยพอถึงกลางวันเนี่ยเขาจะเหี่ยวนะครับ และมีโอกาสที่จะเป็นใบไหม้ได้นะครับ หลังจากที่เราลงแปลงไปประมาณสัก10วันนะครับ ก็จะมีใบจริงนะครับ อันนี้คือใบจริงนะครับ เกิดมาแล้วประมาณสัก3ใบนะครับ นี่นะครับ ในระหว่างนี้นะครับ สิ่งที่ต้องระวังนะครับ ก็คือเรื่องของหนอนนะครับ เราจะต้องเดินตรวจแปลงนะครับ ถ้ามีหนอน ครับก็จะเห็นเป็นขี้สีดำๆนะครับ อันนี้ยังไม่มีนะครับ เพราะว่าเราใช้น้ำหมักไล่แมลงนะครับ ฉีด สลับกันกับน้ำส้มควันไม้นะครับ วันเว้นวันเลยนะครับ ในระยะนี้เราก็จะทำการ ถอนหญ้านะครับที่อยู่ใน หลุมนะครับเพราะว่า ถ้าปล่อยให้โตกว่านี้เนี่ยมันจะถอนไม่ได้นะครับ ก็อาจจะต้อง เดินดูแปลง สม่ำเสมอ ลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยอีกหน่อยก็ ถ้าปล่อยไว้เนี่ยกว่าแตงโมจะสุก หญ้าพวกนี้จะคลุมหมดเลยนะครับ เราต้องกำจัดออก อันนี้มันผ่านการใช้งานนะครับเนี่ยที่เห็น กว้างๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับ คือหญ้าเขาจะกอใหญ่มากนะครับพอเก็บผลผลิตแตงโมออกเนี่ย เวลาจะรื้อผ้าพลาสติกคลุมดินเนี่ย มันทำได้ยากนะครับ ดึงหญ้าออกเนี่ย ก็เลยพลาสติกก็เลยขาดนะครับ เพราะว่าเราอยากจะใช้ซ้ำอีกนะครับ เราก็เลย ต้องรื้อ <laughs> เป็นการประหยัดต้นทุนไปด้วยในตัวนะครับ ช่วงแรกๆไม่ต้องตกใจนะครับอาจจะช้า ช้ามากเลยล่ะ20 วันแรกเนี่ยช้ามากเลยนะครับ บางทีตกใจ ถ้าสภาพดินไม่ดีด้วยเนี่ย มันจะช้ากว่านี้มากแล้วจะแคะแกนด้วยนะครับ อันนี้ปกติ ถ้ามันสวยนะครับ ใบจะใหญ่กว่านี้แล้วข้อตัวนี้จะยืดยาวกว่านี้อีกนะครับ ต้องรอไปอีกสัก อาจจะรอไปอีกสัก 4-5 วันนะครับ ให้ใบเขาโตกว่านี้ข้อยืดยาวกว่านี้เราถึงจะมาทำการเด็ดยอด นี่นะครับสิ่งที่ต้องระวัง ก็คือหนอนนะครับ สังเกตง่ายๆเลยนะครับจะมีใยนะครับ เนี่ยจะมีใย ถ้าไม่เห็นขี้ของหนอนนะ ก็จะมีใยตรงนี้ แสดงว่าต้องมีตัวนี่ไงครับหนอนตัวเล็กๆเนี่ย คุณผู้ชมเห็นไหมเดี๋ยวเราผมซูมให้ดูนะครับนี่ นะครับ นี่ก็คือหนอนนะครับ อันนี้กำจัดง่ายนะครับ ถ้า ของเราปลูกในแปลงที่ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็เดินสำรวจแปลงอย่างนี้แล้วก็ ใช้มือนี่แหละครับกำจัดเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด ไม่ต้องใช้ยา นะครับ ให้ผลที่แน่นอนและรวดเร็วมากกว่านะครับ ใช้มือเรานี่แหละ ผมก็เลยเลิกทำแปลงใหญ่ครับเอาประมาณสักทีละไร่2ไร่ เราเดิน สำรวจแปลงแล้วก็กำจัดด้วยวิธีแบบธรรมชาตินะครับ แบบนี้ ดีกว่านะครับประหยัดต้นทุนกว่า ปลอดภัยกว่าด้วยนะครับ มีแขนงออกมาแล้วด้วย นี่1แขนง2แขนง นี่อีก1แขนงนี่ เวลาจะเด็ดยอดนี่จะต้องเด็ดตรงนี้ ตรงนี้เด็ดตรงนี้ นี่ จังหวะนี้เราจะเริ่มเด็ดยอดกันนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาสอนวิธีการเด็ดยอดต้องเด็ดอย่างไร นี่แขนงเขาจะเริ่มออกมาแล้วจังหวะนี้เราควรจะให้ฮอร์โมนตัวไหนให้ปุ๋ยอย่างไรนะครับ ไว้รอติดตามชมในคลิปหน้า นี่สวยงามมากทีเดียว มีธุระออกจากสวนไป3วันนะครับ ไม่ได้ให้น้ำให้ปุ๋ยอะไรเลยกลับมาเนี่ยดูครับ สวยงามมากๆเลยแป๊บเดียว จริงๆเราไม่ควรปล่อยให้ยาวขนาดนี้นะครับพอดีผม มีธุระต้องไปต่างจังหวัด สวยมากเลย นี่ ช่วงเช้าช่วงเย็นเป็นจังหวะที่เราต้องเดินดูแปลงนะครับ ดูแมลงดูหนอนนะครับโดยเฉพาะตรงที่ยอดนี้นะครับ หนอนจะชอบอยู่ตรงยอดนี้นะครับ ถ้ามีหนอนจะสังเกตได้ง่ายจะมีใยนะครับจะเป็นหนอน จะชักใยอยู่แล้วก็จะเห็นขี้สีดำๆนะครับ แต่ตรงนี้ไม่มีนะครับ อย่าลืมช่วงจังหวะนี้ ฮอร์โมนที่ต้องให้นะครับก็คือ จุลินทรีย์หน่อกล้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เพื่อ กระตุ้นให้เกิดยอดอ๋อไม่ใช่ เพื่อกระตุ้นให้เกิดรากเยอะๆนะครับรากแตกคือยอดแตกนะครับคุณผู้ชม รากเขาหากินได้เยอะ เขาก็จะโตเร็วนะครับ เนี่ยไม่อยู่3วันกลับมาสวยงามมากทีเดียว ส่วนในเรื่องของแมลงก็จะมีน้ำหมักสูตรไล่แมลงนะครับเดี๋ยวผมมีโอกาส ผมจะทำคลิปให้ดูอีกรอบนึงนะครับต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับงานเยอะมากเลยช่วงนี้ ครับ ก็เลยทำไม่ทันนะครับแต่ก็ใช้เป็นประจำนะครับใช้สลับกันระหว่าง น้ำหมักไล่แมลงกับ น้ำส้มควันไม้นะครับคุณผู้ชม ถ้าหากมี ในส่วนของเชื้อราบิวเวอเรียนะครับก็ใช้สลับกันไป3ตัวนะครับ ได้ผลดีนะครับคุณผู้ชม โอ้ สวยงามมากเลย ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะต้องมาทำการเด็ดยอดแล้วนะครับ หลังจากนั้นสิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือการ ไถพรวนนะครับไถกบพยางนะครับหลายท่านเรียกไถกบพยางก็ได้ นี่นะครับแต่ดูหญ้าไม่มีครับ ดูอย่างนี้แต่พอแตงโมจะสุกเนี่ยหญ้าจะขึ้นเต็มเลยนะครับ จะต้องไถอีกรอบนึง เนี่ยหญ้าเริ่มมาแล้วนะครับเนี่ย เราไม่ได้ใช้สารเคมีไม่ได้ใช้ยาคุมหญ้านะครับคุณผู้ชม ทุกอย่างก็เป็นไปตามธรรมชาติเราปลูกหน้าแล้งหญ้าก็ขึ้นช้า นะครับ แล้วช่วงจังหวะที่เราหลังจากตัดยอดไปเราก็จะไถ ครับเราก็จะไถตรงนี้นะครับ กว่าที่หญ้าจะเกิดแตงโมก็คุมแปลงไปเรียบร้อยนะครับ อันนี้เราสวนธนาใช้เทคนิคการคุมจังหวะเอานะครับทำไปตามจังหวะของแตงโมนะครับ ไม่ใช่เฉพาะแตงโมนะครับทุกพืชเลย ผมจะใช้วิธีการทำตามจังหวะแล้วก็ให้ฮอร์โมนพืชที่สกัดเอง ให้ตามจังหวะของพืชก็จะช่วยลดต้นทุน ในเรื่องของค่าปุ๋ยค่ายาได้เป็นอย่างดีเลยนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ที่ผมทำไว้ใช้ในสวนนะครับ ที่เห็นเนี่ยกว่าแตงโมจะสุกเนี่ย แทบจะไม่พอนะครับต้องขยายเพิ่มใหม่นะครับเนี่ยนะครับ สูตรที่ผมทำนะครับก็จะขยาย ต้นทุนไม่มีอะไรมากเลยนะครับมีแค่ไข่ นะครับใช้ไข่เป็นแก๊สไข่เน่านะครับ ต้นทุน ผมว่าขวดหนึ่งไม่ถึงบาทด้วยซ้ำไป นะครับเป็นปุ๋ยชั้นดี อันนี้เป็น น้ำหมักปลาล้านะครับหรือว่าน้ำหมักปลานะครับแต่ว่าผมไม่มีปลาผมก็เลยเอาปลาร้ามาทำนะครับ นี่ ขึ้นเต็มเลย ใช้ในจังหวะที่ แตงโมกำลังเจริญเติบโตช่วงนี้แหละครับช่วงปลูกใหม่ๆเนี่ย ครับใช้บำรุงต้นได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับวิธีที่ผมนะครับ พาท่านผู้ชมทุกท่านทำในวันนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีการที่ผมใช้จริงมาตลอด ระยะเวลากว่า7ปีที่ทำแตงโมมานะครับ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าการปลูกแตงโมในแต่ละรอบนั้น ต่อให้คุณปลูกเป็นร้อยรอบก็จะไม่เหมือนกันสักรอบนะครับคุณผู้ชม ดังนั้นแล้ว ประสบการณ์เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ ทำบ่อยๆ นะครับก็จะเก่งไปเองนะครับ เราจะรู้ปัญหา ว่าในพื้นที่ของเรา เราต้องทำยังไงนะครับถ้าเจอปัญหาแบบนี้ต้องแก้อย่างไรนะครับ อันนี้คุณผู้ชมก็สามารถ นำเทคนิคและวิธีการที่ผม แนะนำไปในวันนี้นะครับ สามารถนำไปปรับใช้ในสวนของท่านผู้ชมได้นะครับ สำหรับแตงโมนั้นอาจจะช้าในช่วงแรกนะครับ แต่ว่า พอเขาติดแล้วเร็วมากต้องเป็นพืชที่ให้การดูแลแบบใกล้ชิดนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้การรับชมนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับหากมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนี้ แล้วผมจะมาตอบคำถามให้นะครับ ขอบคุณนะครับ